ชื่อไก่ค่ะ วันนี้มาลงลงฟัน ที่ทำรากฟันไว้อะค่ะ วันนี้มาใส่ฟันค่ะ ก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่เพราะว่าปกติไม่มีฟันเลย <laughs> วันนี้น่าจะหกข้างบนไหมข้างบนน่าจะหกอะ จะครบแล้วจะครบแล้ว
อีกครั้งหนึ่ง
รออีกนิดนึงค่ะ ฟัน เอ่อเริ่มแรกเลยก็คือว่าฟันน่ะไม่ดีเลยเหมือนเป็นโรคเหงือกด้วยหลายๆอย่างรวมกัน แล้วก็ไม่ค่อยได้รักษา ฟันมันก็เลยใช้ไม่ได้ ก็เลยต้องถอดออก มาหาหมอจิ๊กก็ลงรากฟันทั้งหมด แล้วถึงจะได้ใส่ฟันวันนี้ ใส่ V-shape ใส่ V-shape แล้วทำให้นอนหลับ จากที่เคยไม่หลับก็หลับสบายขึ้นหลับยาว ปัญหาสุขภาพไม่มี เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วจะสดใสกว่านี้ <laughs> เอาวันนี้จะไปงานทำบุญบ้าน ของที่บ้าน บ้านพี่สาวค่ะ ก็มีคนทักนะคะ เวลายิ้มแล้วไม่มีฟัน ก็อธิบายให้เขาฟังแล้วก็บอกว่ากำลังรักษาอยู่ แล้วก็บอกเลยนะคะ รักษาที่คลินิกหมอจิ๊กบอกราคาด้วย จะได้เตรียมเงินมาถูก เวลามารักษา เวลามารักษาจะได้มีเงินมาให้พอดีอะค่ะ ใครมีปัญหาเรื่องฟันนะคะ ทั้งหมดเลยก็มาหาหมอจิ๊กได้นะคะ
แล้วคุณหมอเป็นไงคะ
คุณหมอรับจบที่เดียวเลยค่ะ มีปัญหาทุกอย่างรับจบทั้งหมดเลยค่ะ